สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ จะมีรีวิวรถนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกนะเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทุกคนตามหาเนาะเป็นแต่วันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์7ที่นั่งก็คือเอเวอเรสต์รถที่เรามารีวิวเนี่ยนะครับเป็น ตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็เป็นสีพิเศษนะครับเป็นเบาะ praline ด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปชมนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ เข้าไปรับชมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ก๊อฟลงนะได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก๊อฟแยกไว้ใน playlist ไว้แล้วเนาะก็จะมี cab กับตอนเดียวอยู่ด้วยกันมี4ประตูนะครับแยกมามีเอเวอเรสต์นะครับมีข้อมูลการใช้นะครับชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะก็ลงคลิปแทบทุกวันนะครับ4โมงเย็นนะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับมีรถอัปเดตนะครับมีข้อมูลการใช้นะครับก็อัปเดตลงเรื่อยๆในช่องครับชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิว Next Gen Ford Everest นะครับเป็นตัว Titanium Plus นะครับรถที่เรามารีวิวเป็นตัว 4x4 รถเราเป็น 4x4 แบบ Part Time นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะแรงม้าสูงสุดนะครับ210 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่าย 1,874,000 บาทสำหรับสีปกตินะครับสีขาวมุกสีส้มบวกเพิ่ม 12,000 เบาะ praline นะครับบวกเพิ่ม 10,000 นะฮะก็ชอบรุ่นไหนก็สีไหนก็จับจองกันมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับอันนี้ก็เดือนเดียวนะครับจบในเดือนนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ รถนะครับตัว เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับก็จะเป็นขาวมุกเนาะนี่เป็นไงขาวมุกนะครับมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับหรูหราครับไทเทเนียมเนี่ยผมว่ามันได้ความเรื่องของหรูหรานะ Wildtrak ที่ออกมามันอาจจะได้ความสปอร์ตนะครับชอบแบบไหนก็ จับจองกันมาได้นะครับคันนี้นะครับตัวไทเทเนียมนะครับกระจังหน้านะฮะกระจังเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับกรอบรอบนอกเป็นโครเมียมนะครับคาดกลางนะครับยันโลโก้เนี่ยนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ฟอร์ดก็จะเป็นสีน้ำเงินรังผึ้งเป็นสีเทากาไฟนะครับ นี่เห็นไหมรังผึ้งเป็นสีเทากาไฟนะครับได้ทั้งความหรูได้ทั้งความสวยนะครับ กระเถิบมานะฮะสำหรับไฟหน้ารถรุ่นนี้นะครับเป็น Matrix LED นะครับพูดง่ายๆครับเป็น LED แบบเต็มระบบเลยนะครับไฟวิ่งกลางวัน LED ไฟเลี้ยว LED นะครับสูงต่ำนะครับเป็น LED แบบแยกโคมนะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ที่โคมไฟหน้านะครับหมุนพวงมาลัยขวา นะครับไฟตัวนี้ก็จะติดนะฮะตัวนี้นะครับต้องเป็นพวกตัวท็อปที่เป็น Matrix นะถึงจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงอยู่ที่โคมไฟนะครับรุ่นอื่นที่ไม่ได้เป็นไฟ Matrix เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไฟตัดหมอกถูกไหม ตัวนี้นะครับระบบไฟหน้านะครับก็เปิดปิดอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ มีระบบป้องกันไฟแยงตาให้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ไฟหน้าก็ครบครันแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ กระเถิบมาครับที่ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะฮะตัวนี้นะครับเห็นไหมมีตัวกรอบข้างนอกเป็นโครเมียมมันจะไปรับกับตัวกระจังหน้าเนาะ ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับ มีห่วงลากคู่หน้านะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ รถคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเหมือนที่เขาบอกแน่นอนครับ ต้องมีกล้อง 360 องศานะครับ ตัวกล้องนะครับด้านหน้าก็อยู่ใต้โลโก้นะครับ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับตัวล้างกล้องนะครับ การใช้งานก็แค่กดที่ฉีดน้ำฝนเข้าไปหาตัวนะครับ ปัดใช้งานพร้อมกันเนาะ กล้องมีด้านหน้าแล้วก็ที่ฝาท้ายแล้วก็กระจกใต้กระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นตุ่มๆเนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งก็รอบคัน 360 องศาครับ ระบบคันนี้นะครับมีเรื่องของเปิดปิด เรียกที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้เราสามารถตั้งได้นะ ระบบด้านหน้านะครับจะมีเซ็นเซอร์นะตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 6 จุดเนาะ ด้านหน้าแนวตรงกันชนเนี่ยมี4นะครับแล้วก็จะมีด้านข้างเพราะคันนี้นะครับเหมือนที่ก็บอกเป็นเกียร์ไฟฟ้ามันมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัจฉริยะถูกไหม มีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบรักษาเลนระบบรักษาเลนเนี่ยตั้งได้นะเลือกตั้งได้ว่าจะให้สั่นอย่างเดียวหรือให้ดึงกลับนะครับหรือจะตั้งสั่นและดึงกลับก็ได้นะครับก็เลือกได้เนาะ มี cruise control นะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับแบบ หยุดนิ่งนะครับแล้วไปต่อนะตัว Adaptive ดียังไงมันรักษาระยะห่างได้นะครับตอนเราขับเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบเบรกนะเขาชะลอความเร็วให้เห็นไหมครบคันเลยใช่ปะ นี่เราสังเกตนะครับรถที่มีระบบช่วยจอดมันจะมีเซ็นเซอร์ที่เขาบอกหน้า6นะมันก็จะเพิ่มตรงนี้มาเห็นไหมมันจะเพิ่มตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน คิ้วนะครับเอเวอเรสต์เนี่ยนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทุกรุ่นยกเว้นตัว Wildtrak ที่ออกมาใหม่ตัวนั้นจะเป็นสีเทากาไฟนะ ล้อแม็กครับคันนี้เป็นล้อเดิม นะล้อเดิมตัวนี้ก็ 20 นิ้วนะครับเป็นหน้าเงานะฮะจับคู่กับยางกูดเยียร์นะ2555520นะครับตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมัน นะครับวิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับแล้วก็มีความเงียบ นะ แก้มนะครับเป็นโครเมียมนะ bi-turbo นะครับสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะครับเกียร์10 speed ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับกระจกตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวเป็น LED ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีไฟส่องนะนี่จะมีไฟส่องที่ประตูนะครับ ให้นะตอนเราเปิดประตูเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับในการที่เราก้าวขึ้นรถเนาะจะได้ไม่เหยียบน้ำเหยียบสิ่งปฏิกูลขึ้นไปบนรถนะครับให้รถเราเปิดมีช่วยได้นะที่มืดๆตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับด้านข้างนะครับระบบด้านข้างก็จะมี blind spot นะครับเตือนจุดบอดเนาะ ไทเทเนียมนะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับคันนี้ติดฟิล์มเซรามิกนะครับของลามิน่านะเซราเมติกนะครับต้องบอกก่อนเลยตัวนี้สวยงามเลยหรูหราเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับ มือเปิดนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับที่สำคัญนะมือเปิดตัวไทเทเนียมเนี่ยจะต่างกับรุ่นอื่นเห็นไหม มือเปิดเขาจะเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับแต่การใช้งานเหมือนกันนะครับก็ทัชล็อกรถได้สอดมือปลดล็อกรถได้นะครับระบบเป็นระบบ smart key เหมือนกันนะฮะ ตัวเพจครับไทเทเนียมนะชายบันไดเป็นสีเงินนะครับก็ได้เรื่องของความหรูหรามีระดับเลยเนาะตัวนี้นะครับให้ดูด้านข้างนะ เห็นไหม ช่วงล่างหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหวัดลิงก์นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์ มาที่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับจุดดำๆนั้นก็ไว้ เป็นน้ำล้างกระจกนะครับมีที่ปัดน้ำฝนมีไล่ฝ้าเนาะนี่โลโก้ก็เป็นนี้นี่กล้องนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED Signature นะครับก็เป็นเต็มระบบแบบนี้นะครับแล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีโครเมียม เนาะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็6จุดครับมีไฟตัดหมอกหลังให้นะครับมีไฟตัดหมอกหลังให้นะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้มี hands-free นะก็สามารถมีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยสอดเท้านะครับสอดเท้าเปิดฝาท้ายได้นะครับ เปิดฝาท้ายจากรีโมทได้เปิดจากในรถได้นะครับแล้วก็เปิดจากตัวฝาท้ายได้เนาะมีระบบกันหนีบครับต้องบอกก่อนเลยว่าดีมากๆเนี่ยดูดิ เห็นปะดีดขึ้นแล้วนะครับ ปิดก็เหมือนกันครับเราเลือกปิดใช้งานได้นะอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะเห็นไหม นี่นะครับ เป็น ไฟท้ายเป็น LED Signature นะอ่ะเรามาดูนะครับด้านใน นะฮะอันนี้บองต้องรอผ้ายางอยู่เนี่ย ยังไม่มาเลยนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกใส่ผ้ายางสีครีมด้วยเนาะ เบาะนะครับแถวที่3เป็นไฟฟ้านะครับ พวกนี้มีระบบกันหนีบหมดนะครับมีระบบกันหนีบหมดเนาะ นะครับมี12โวลต์อยู่ตรงนี้ นะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกล่อง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับว่าคันนี้เป็นครีมพาลีนด้วยนะฮะ นี่ เห็นไหม สีตัวในกล้องนะครับก็ว่ามันจะสว่างกว่าตัวจริงนะครับสีตัวจริงมันจะเหมือนสีช็อกโกแลตนะครับเนี่ยเป็นสีครีมพาลีนนะครับ นี่ เนาะเห็นไหม มี moonroof นะครับมี moonroof นะครับตัวไทเทเนียมมี moonroof รถที่มี moonroof จะไม่มีตัวจับโหนนะเห็นไหม จะไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นสปอร์ตลงไปจะมีตัวจับโหนนะครับ แถว2เป็น manual นะครับ แถว2เนี่ยสไลด์ไปข้างหน้าเดินหน้าถอยหลังได้นะครับพนักพิงปรับได้นะครับแล้วก็เลือกที่จะพับเบาะได้นะครับเพื่อต่อให้มันเรียบได้นะ ตัวเอเวอเรสต์เนี่ยนะครับแอร์หลังเนี่ยมันจะมีตัวพัดลมให้ปรับนะเห็นไหมมี มีตัวปลั๊กไฟนะ230โวลต์400 วัตต์นะครับ USB Type A Type C นะครับตัวนี้มี มาดูกันนะครับ เติมน้ำมันนะครับก็ใช้ล็อกเดียวกับประตูนะฮะใช้ตัวนี้นะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดกระจกนะครับตัวนี้นะครับไทเทเนียมเนี่ยเป็นออโต้หมดนะฮะเป็นออโต้หมด4บานนะครับแล้วตัวเปิด เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้า8ทิศทางก็นั่นเท่ากับว่าเบาะ มีแค่ตอน2ตอนเดียวนะที่เป็น manual เห็นไหมตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็ ขับง่ายครับเบานะครับควบคุมรถง่ายมีความแม่นยำไม่กินน้ำมันด้วยนะฮะรถรุ่นนี้มีแอร์แบ็ก7ใบนะเป็น push start นะครับมีที่วางแก้วมาอยู่แล้วนะครับเปิดฝาท้ายตรงนี้ได้ที่ก็บอกเห็นไหมไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับชุดทุกอย่างเป็นออโต้หมดนะครับถอดรองเท้าก่อน ย่องหยุม นะฮะ จอนะครับ ก็จอเป็น12นิ้วนะครับบางคนเรียก 12.4 ก็คือเหมือนกันแล้วนะครับมันมีแค่8กับ12นะก็เรียกง่ายๆนะฮะ เหมือนที่บอกฮะที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้กระจกนะครับตัวนี้ก็ตัดแสงนะครับมีช่องเสียบ USB เห็นไหม นะครับ ม่านนะครับตัวนี้มีกระจกมีไฟสไลด์ได้นะครับเห็นไหมสไลด์ได้เนาะเป็นทั้งคู่นะครับอันนี้ก็ชุดควบคุมนะฮะด้านบน เก๊ะเป็น2ชั้นนะครับเก๊ะเป็น2ชั้นจอกลางเป็น12นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ รองรับโทรฉุกเฉิน1669เมื่อเกิดอุบัติเหตุในกรณีที่เราต่อบลูทูธนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กแตก นะครับเขาจะถามเราถ้าเราเงียบเราตอบเขาไม่ได้นะครับเขาโทรให้นะครับเงื่อนไขก็คือต้องต่อบลูทูธนะครับโทรศัพท์มีสัญญาณโทรออกมีเงินโทรออกนะ ฮะแอร์นะครับเป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับมี wireless charge นะครับ USB Type A Type C เกียร์เป็นอัตโนมัติ10 สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเล่น manual ได้เนาะ เบรกมือไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับออโต้โฮมีระบบจอดนะครับพอด้วยมาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับก็มีระบบจอดอัจฉริยะ3แบบนะครับก็จอดเทียบข้างนะครับจอดเข้าซองแล้วก็ออกจากเทียบข้างให้นะฮะ มีโหมด off-road screen นะครับไว้เล่นปีนเขาได้นะครับก็จะมีควบคุมความเร็วลงเขามี diff lock ไฟฟ้านะครับแน่นอนครับตัวนี้ตัวท็อปเนาะมันก็จะมีตัววัดแรงดันลมยางนะฮะ โหมดการขับเคลื่อนนะครับ4ล้อเป็นแบบ part time เราสามารถจิ้มลงไปได้นะครับหรือนะครับเราจะหมุนง่ายๆเลยนะครับก็นี่เลยมีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วยกันทั้งหมด6โหมดนะครับหมุนอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆสบายๆรถจะเปลี่ยนโหมดเข้าขับขี่ให้เลยเห็นไหมอัจฉริยะเลยนะครับก็ พูดง่ายๆใครจะ ซื้อไปเนี่ยเล่นออฟโรดเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นยันเก่ง มาอยู่แล้วเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์หมดทุกอย่างนะ ฮะจอนะครับก็ขอวนกลับมาหน่อยจอ12นิ้วนะครับนอกจากกราฟิกสวยเนี่ยมันมีเรื่องของตัว วัดนะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมเพิ่มขึ้นมานะฮะแต่ตัวควบคุมการใช้นะครับระบบเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างขวาเล็กๆตรงนี้นะครับเกียร์นะก็จะเป็นไฟสีส้มๆนะครับว่าอยู่ที่เกียร์ไหนเนาะ อันนี้เราแจ้งแล้วเรามาดูนะครับเรามาดูเรื่องของ สะท้อนเนาะปิดอย่างนี้ดีกว่า นะครับกล้องมีอยู่แล้วนะครับเรามาดู ระบบนะครับที่ก๊อฟบอกเนาะ นะครับมันจะมีเรื่องของเตือนผู้ขับขี่ด้วยนะครับหลับในนะฮะด้านหลังเนี่ยมีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยนะครับมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะฮะมีมาอยู่แล้ว นะฮะนี่รถคันนี้สามารถ เดี๋ยวก๊อฟตั้งอันนี้ให้ลูกค้าก่อน จะได้ไม่ดึง เนาะ ให้เขาสั่นเยอะๆหน่อย ครับระบบเตือนกันชนด้านหน้าเปิดให้ด้วย นะครับ พวกนี้ก็คือเราเปิดหมดนะครับมาตรฐานกับตั้งอย่างนี้แต่สิ่งที่จะมาให้ดูนะครับ เรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับ เห็นไหมมันจะมีปัดเพิ่ม ปัดเมื่อถอยหลังคือถ้าเราตั้งออโต้ไว้แล้วเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเขาปัดให้ด้วยนะครับเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับ เราก็ขออนุญาตตั้งหน้าจอไปพร้อมๆกัน ล็อกรถก็ตั้งได้นะครับเปิดประตูทุกบานพร้อมกันหรือเปิดบานคนขับก่อนนะครับก็สามารถตั้งได้ปะ เลือกได้หมด ส่วนใหญ่เราใช้กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ เนี่ยครับเราก็เลือกได้ ปะ ตัว วัดลมยางนะครับโหมดเนาะ เราก็ใช้ยังไงเราก็ตั้งให้ลูกค้านะครับ มาที่ควบคุม นะครับโหมดออฟโรดก็คืออันเดียวกันนะครับโหมดออฟโรดก็คืออันเดียวกัน นี่ไฟตกแต่งห้องโดยสารเป็นแบบนี้ นะครับ เปิดระบบโทรฉุกเฉินให้แล้วนะครับ ทุกคันเนี่ยครับก็ขึ้นมาตั้งให้ด้วยตัวเองหมดทุกคันนะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้มาให้ดูฟิล์มก่อนนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับเป็นเห็นไหม L15 นะก็ให้ดูนะนี่ตอนกลางวันนะครับนี่เที่ยงเลยนะ นี่เที่ยงเลย คันนี้ติดฟิล์ม moonroof เลยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะพื้นฐานเนี่ยเราไม่ติดนะครับพื้นฐานเนี่ยที่อุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยผมเชื่อได้ว่าทุกคนไม่มีใครติดหรอกนะครับมันใช้ตอนกลางคืนแต่ถ้าจะติดต้องแจ้งนะครับก็จะเพิ่มกันไปหรือจะอะไรยังไงคุยกันนะครับอย่างคันนี้ติดนะครับเพราะว่า ลูกค้ามีเด็กนะครับก็อาจจะแบบเผื่อเปิดให้ลูกตอนกลางวันนะครับก็ติดสัก40รอบคัน60ก็ประมาณนี้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ